ชายผู้ขี่มังกรในตำนานเป็นคนสุดท้าย ราชาผู้เริ่มศึกแห่งทาร์แกเรียน วิเซริส ทาร์แกเรียน กษัตริย์ผู้เริ่มต้นยุคแห่งมังกรเริงระบำ จากซีรีส์ House of Dragon นำแสดงโดยนักแสดงรุ่นใหญ่ Paddy Considine เรื่องราวของตัวละครตัวนี้เริ่มตรงที่ราชาเจเฮริสที่ดูแลคิงแลนดิ้งมาเกือบ 60 ปี ได้ส่งต่อบัลลังก์ให้วิเซริส ทาร์แกเรียน รัชทายาทชายองค์โต ขึ้นมาสืบทอดบัลลังก์เหล็ก และกลายมาเป็นเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตน ต่อมาเกือบ 10 ปียุคสมัยของวิเซริสก็ได้เริ่มสั่นคลอน เพราะวิเซริสไม่ได้มีทายาทชายไว้สืบบัลลังก์จึงเป็นเหตุให้เกิดศึกชิงอำนาจภายในตระกูล โดยพื้นเพวิเซริสเป็นราชาที่ได้แต้มบุญมาจากคุณปู่สุดๆ เพราะราชาเจเฮริสเคลียร์ทางให้แบบโล่งๆมาก่อนแล้ว การบริหารบ้านเมืองภายใต้การนำของวิเซริสจึงไม่โหดหินมากนัก บวกกับนิสัยใจคอของเขาที่ค่อนข้างอ่อนโยนเน้นเจรจามากกว่าเปิดศึก แต่ในที่สุดความชิบหายวายป่วงก็ได้มาเยือนรัชสมัยของวิเซริส เพราะเมื่อเจอโจทย์ยากวิเซริสมักตัดสินใจไม่เด็ดขาดพอ ใครบอกว่าดีก็ทำ ใครว่าระยำก็หยุด และหากไม่มีภัยมาประชิดตัวก็แทบจะไม่กระดิกตีน จนกลายมาเป็นการบ่มเพาะปัญหา ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือส่วนสำคัญที่เป็นเชื้อเพลิงของหายนะในตระกูลทาร์แกเรียน วิเซริสเป็นชายคนสุดท้ายที่ขี่มังกรบาเลเรียนจนกระทั่งความชราภาคมังกรในตำนานให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และวิเซริสไม่เคยผูกมัดกับมังกรตัวอื่นเลยหลังจากเบเรเรียนได้ตายลง วิเซริสครองบัลลังก์คู่กับราชินีเอมมาและมีลูกสาวคนแรกชื่อเรนิล่า สาวแกร่งผู้ขี่ไซแรกมังกรสีเหลือง ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สืบทอดบัลลังก์เหล็ก วิเซริสเป็นคนที่รักครอบครัวและรักลูกมาก แต่ความรักที่มากเกินกลับส่งผลให้การตัดสินใจมอบอำนาจในครั้งนี้มีแต่คนเบือนหน้าหนีตั้งแต่ขุนนางยันน้องชายแท้ๆอย่างเดมอนทาร์แกเรียน จนสร้างบาดแผลใหญ่ในสายสัมพันธ์ของครอบครัว นอกจากนั้นวิเซริสเองก็น่าเป็นห่วงในแง่ของสุขภาพเขาถูกบัลลังก์เหล็กค่อยๆกลืนกินและมอบความเจ็บปวดจากคมดาบนับร้อยเล่ม ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนัก และมันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเขา ท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของกษัตริย์วิเซริสจะเป็นยังไง เราก็คงต้องตามกันต่อในซีรีส์ House of the Dragon ซีซั่น1